ยังไม่มืดก็ยังไม่หยุดครับลุยกันไปเรื่อยๆยังไม่มืดก็ยังไม่หยุดนะครับ โอ้โห น้องขวานเดินไปใกล้ๆดิ โอ้โห จ่าจ่าครับผม
เป็นไงครับจังหวะจัดจ้า
สุดยอด
โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
โอ้โหมาแล้ว
เย
วันนี้
สุด
้
งานติดสะโดครับเบ็ดสามโอ
ยอด โอ้โห
เอาเรื่องของเขา
โอ้โห เอาเรื่องเลยนะ สุดยอด
ต่อหน้าต่อตาเลยอัพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต็มคำแล้วครับตัวใหม่นะครับ ไม่ต้องอ้าแล้วครับเอาออกอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
ครีมครับครีม
ออกไหม แน่นอนจริง
กำลังได้พอดีเลย
ๆอายเขาไหม อืม แล้วกัน
ก็ เป็นสามโอเลย
สามโอเลยนะครับตัวนี้ เต็มคำแท้ๆเลย ก็ต้องหากันต่อไปนะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ถ่ายรูปหน่อยที
ต้องต้องต่อไป
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อืม ถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวที่สองเลยนะครับมาแล้ว โอ้โห เฮ้ยตัวแรกยังไม่ไปไหนนะครับตัวสองมาครับ
เลิกปลา
เฮ้ยกัดอีกแล้ว
ยังมีแต้ม
มาแล้วครับโอ้โหนี่ตัว
วัดไซวัดไซวัดไซ
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วหุ้นขึ้นเลยครับผม
อยู่ไม่ได้ครับ
เอาเรื่องเลยอ่ะตับ
โอ้โหดูท่า
ท่าดีทีเลยพวกกันเนี้ยแหละ
สุดๆครับ ดูครับดูครับจะโดนไหมครับ อืมหืม คืนยังกระเพาะ
ตัวตัวเล็กแบบนี้ผมไม่เอาครับผมไซโล
ครับ
ครับครับผมจะรอดูครับ
สงสัยจะบันเทิงกันนาสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ลูกปลาเอามาทำไม
ต้อง
รังแกเด็กเขา
เฮ้ยไปเอาไอ้ไอ้นั่นมาดีกว่าเฮ้ยกระป๋องอะกระป๋องอะเอ้ยถุงอะ
รอนี่ก่อน
เยอะเยอะ